สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องพี่ตาลดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็มาดูหน้างานครับ วันนี้รถดั้มไม่ได้ทำงานครับ นู่นเสี่ยมิมมาละ วันนี้ทำงานแต่แค่แมคโครครับ ดึงสโลปอีกฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสโลปจารย์ชูครับ เสี่ยมิม เสี่ยมิมมาแล้วครับ โอ้ แฉะมากเลย ในสโลปเป็นตรงไหนจ๊ะ นี่ กำลังแต่งครับ นี่ต้องเอาดินนี้ขึ้นมาอีก เยอะเลย ดินเยอะมาก อันนี้งานแมคโคร ฝนตกครับ ดูฟ้า ครึ้มตลอดเวลา โอ้ มองไม่รู้เรื่องเลยท้องฟ้าผม ดินก็เหลือไม่เยอะครับ เป็นแต่ขี้โคลนเยอะทางโน้น ดินจะเหลือแค่ด้านข้างไปนู่นครึ่งหนึ่ง ไอ้ฝั่งนี้มีแต่โคลนครับ มีแต่ขี้ตม ขี้ตมก็น่าจะได้ฝังครับ นี่ดินก็อยู่ประมาณไม่เยอะครับ งานเดินไปเกินครึ่ง น่าจะประมาณเกินครึ่งแล้วครับ ใกล้แล้ว มาติดตรงฝนนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่เสร็จนานแล้วนี่ โอ้ บุกี้ใหญ่มากเลย ฝนตกเสร็จใหม่ๆ ร้อนมากเลยครับ โอ้ เสี่ยมิมนี่เหมือนรู้เลย ผมเพิ่งมาเมื่อกี้เอง มาก็มาเจอเลย ฝนลงมาอีกแล้วครับ โอ้ ฝนทั้งวันเลย ฝนไม่เป็นตาทำอะไรได้ ให้ดู มันชื่ออะไรเนาะตัวนี้ นี่ครับบ่อนี้เขาว่าปลานิลเยอะยังไม่เห็นเลยผมนั่งดูตั้งนานละ มันจนเขียว เห็นเจ้าของเขามานั่งตกได้ตัวใหญ่มากเลย โอ้ยร้อน อากาศอบอ้าว โอ้ตูดเปื้อนขี้โคลนเต็มเลยจานชู ใช้ลายละบ่นั่น เสียงนักเรียนเต็มเลย จานชูหยุดทำไมครับ คุยกับพี่มิมเหรอ ไอฮิงขับรถผมไปลืมเอาปืนยิงปลามาครับ ช่างยืมไปที่ร้านซ่อม เมื่อกี้ไปแล้วไปคันสเรกเสร็จกลับมามือเปล่าไม่ได้เอาปืนมาด้วย โอ้เจ้ายักษ์เขียวนี่ จอดเลยครับ เจอคันนี้ประหยัดกว่าครับ ประหยัดกว่าแล้ว ตักได้เยอะกว่า คุ้มกว่ากันครับ ก็เลยทำงานคันเดียว วันนี้กะว่าจะเอาคันนั้นตักดินนะครับแต่พอดีฝนมันมาซ้ำตอนเช้าอีก ก็เลยเปลี่ยนแผนทำแต่งานแมคโครครับ เราดูสถานการณ์ก่อน เพราะถ้าฝืนไปก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันครับ น้ำมันแพง แล้วดินเหนียวมันลื่นครับ ช้ำรถด้วยครับ ตรงนี้เหลือนิดเดียวเองไม่เสร็จสักที ติดแต่ฝนตลอดเลย เสียมิมนี่เดินไปเดินมา เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ
กับตัวอย่างนะแต่ดิ
ขี้โม้จริง พูดอะไรนะเมื่อกี้พูดมาดิ
ไม่ไปดูไอ้ต้อมเป็นตัวอย่าง
โอ้โหนั่นคือพอเพียง <laughs> หมดค่อยหา ใช้หมดก่อนค่อยหาไง ทำแต่ตอนไหนจ๊ะชู
8 โมงอ่ะ
เจาะข้างล่างขึ้นมาป่ะ
ดินเกือบไม่พอเนาะ
เอาดินออกเกือบหมด
เอาดิน
<laughs>
ประเทศนี้
นี่น้ำครับดูน้ำครับ
ตัวนั้นเทตรงนี้นี่เทตรงนั้น
<laughs>
ไอ้แบบสโลปข้างๆเสร็จอ่ะ ไว้ข้าง ตรงกลางไว้งั้นเลย
อีตรงถนนดินเยอะอยู่เด้ยิ่งตรงไปนู่นนะแหลมๆไป
ทำเกาะพีพีได้ไหม
ฝนตกอย่างนี้เนาะ
ได้กี่คลิปพี่มิม
เดี๋ยว
เพิ่งมาปะ
ไม่ได้ไปหาตะวงวะ
ไอเอ็กไปไหน
หาตะวงมั้ง
เอาไปรถไหน
ตะวงอยู่นิคมไม่ใช่นี่
ไปรถไหน
เอารถเอ็กอยู่นี่บ่
นู่นอยู่ข้างเต็นท์อะ
ไอ้เหลาเหรอ
ไม่เห็น
อ๋อ
ไปพี่ติน
เราไปล้างไอ้นั่น เอาเทเลอร์ไปล้างหน้าบ้าน
บ่
อ๋อซูเปอร์เกรดไปบ่เห็นรอยไป
อ๋อ
เกินเนาะ
ไม่สวย
นิ้วเนาะ
ไม่สวย
อะไรนะ
มันโอเวอร์เกิน
เดียวฟ้าแต่มันเป็นดินเสมอเนี่ยมันยาก
ลุยต่อครับจานชู
3 วันนั่นแหละ แต่จมแต่ ไอตอนจมไปไม่ทันไปถึงเขาดึงตัวเองออกก่อนแล้ว อายุ3 วัน
SDLG น้ำมันซึมลงไปแล้วนะ ลึกมากครับ ดูแค่พี่มิมยืนครับ กับระดับ slope ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เกือบ11 เมตรประมาณได้ครับประมาณ11 เมตร ลึกมาก ช่วงนี้เจาะลงไปประมาณ2 เมตรได้ครับประมาณนี้ จากระดับเก่าครับ แล้วเราเสริมปูขึ้นมา ให้เป็นระดับเดียวกัน ก็เลยลึกดูลึกเลยครับ จารย์ชูบอกว่าดึงไปถึงแค่ตรงรอยที่ขุดไว้ครับต้องลงไปโยนดินขึ้นมาอีกครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพี่ตาลดั้มซิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิป เรื่อยๆครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับอัปเดตเรื่อยๆ ครับผมสวัสดีครับ